สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ มีหลายๆท่านนะครับ สอบถามเข้ามาในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ถั่วพู ของทางสวนนะครับ ว่าทางสวนปลูกสายพันธุ์อะไรอยู่นะครับ แล้วก็ สั่งซื้อได้จากที่ไหนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับ ว่า สายพันธุ์ถั่วพูที่ผมปลูกอยู่นะครับ ชื่ออะไร และก็ผมสั่งมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ผมจะมาบอกถึงเมล็ดพันธุ์ถั่วพูกันนะครับ ก่อนอื่นผมจะ บอกก่อนนะครับว่า ก่อนหน้าที่ผมจะ มาปลูกพันธุ์นี้นะครับ ผมก็ปลูกมาหลายๆสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถั่วพูพันธุ์เกษตรนะครับ พันธุ์ เลียวไผ่นะครับ พันธุ์ใบโพนะครับ ผมก็ปลูกมาหมดแล้วนะครับ แต่ละสายพันธุ์นะครับ ก็ มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเรื่องการเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเรื่อง การติดดอกติดฝักนะครับ แต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันนะครับ จนมาถึง สายพันธุ์นี้นะครับ ที่ผมเจอในเพจเพจหนึ่ง ผมเลยทดลอง เอามาปลูกนะครับ ในเนื้อที่หนึ่งงานนะครับ ซึ่งตอนนั้น เป็นคลิปคลิปแรกของทางช่องนะครับ ที่ ผมปลูกไว้แล้วก็ถ่ายลงในช่องของตัวเองนะครับ คลิปแรกเลยนะครับ พอเจอถั่วพูสายพันธุ์นี้นะครับ เห็น ความสวยงาม แล้วก็ ติดดอก ติดฝักได้ดีนะครับ ก็เลยขยับขยายนะครับ เป็นเนื้อที่หนึ่งไร่ ผมได้จับเงินแสนกับถั่วพูเนื้อที่ หนึ่งไร่นะครับ ในรอบก่อนนู้นนะครับ ซึ่งถือว่า เป็นการปลูกผักครั้งแรกที่ได้จับเงินแสน กับถั่วพูพันธุ์นี้นะครับ ในช่วงนั้นก็ดีใจมากนะครับ ก็เลย ปลูกมาต่อเนื่องนะครับ กับถั่วพูพันธุ์นี้ เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถั่วพูพันธุ์นี้สามารถสืบทอดได้ เราก็เก็บเมล็ดพันธุ์ของเราได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปซื้อนะครับ เมล็ดละสองบาท ผมก็เลยซื้อมา แล้วก็บางครั้งนะครับ ก็ขยายสายพันธุ์เอง แล้วก็บางครั้งก็มีการสั่งซื้อบ้าง เพราะว่าเมล็ดไม่พอนะครับ ในรอบนี้นะครับ ผมเก็บเมล็ด พันธุ์ไว้นะครับ ซึ่งตอนแรก กะว่าปลูกเสร็จปั๊บนะครับ ก็จะแบ่งปัน ให้กับ ทุกๆคนนะครับ แต่เมล็ดพันธุ์ไม่เพียงพอนะครับ ที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับ ก็เลยไม่ได้แบ่งปันนะครับ รอบนี้ ทีนี้ เมล็ดพันธุ์ที่ผมปลูกนะครับ ชื่อว่าพันธุ์โคตรดกนะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับ ชื่อว่าพันธุ์โคตรดกนะครับ จากเพจ เกษตรอีสานลูกทุ่งนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ จากพี่ท่านนี้นะครับ ซึ่งท่าน ได้ขาย เมล็ดพันธุ์ โคตรดกอยู่นะครับ นี่นะครับ ผมก็บอก อ่าตรงๆเลยนะครับว่า ผมสั่งซื้อมาจากท่านนะครับ เมล็ดพันธุ์โคตรดกนะครับ เพจ เกษตรอีสานลูกทุ่งนะครับ ตอนแรกนะครับ ผมก็ลังเลนะครับ เพราะว่า ท่านได้โพสต์ว่าดกมากเลย แล้วก็ติดฝัก เยอะมากเลยนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ จนกระทั่ง ทดลองมาปลูก ด้วยตัวเองนะครับ รู้ว่าพันธุ์นี้นะครับ เป็นพันธุ์ที่ ดกมากนะครับ ก็เลย มาบอกในคลิปนี้นะครับ ใครที่สนใจ ในเรื่องของการปลูกถั่วพูนะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ เมล็ดพันธุ์โคตรดกนะครับ เพจเกษตรอีสานลูกทุ่งนะครับ ผมแค่มาแนะนำนะครับ ไม่มี ผลได้ผลเสียกับท่านนะครับ ผมมาแนะนำเพราะว่ามีหลาย ๆ ท่าน สอบถามเข้ามา ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะครับ ว่า ผมใช้เมล็ดพันธุ์ อะไรอยู่นะครับ และก็สามารถ สั่งซื้อ เมล็ดพันธุ์ ได้จากที่ไหนนะครับ คลิปนี้ก็เลยมาบอกนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับ ที่ ต้องการจะปลูกนะครับ นี่นะครับ จริงๆนะครับ ถั่วพูนะครับก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ ที่เราเลือก ที่จะปลูกได้นะครับ แต่ละสายพันธุ์ก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ แต่สายพันธุ์นี้ผมเชื่อว่า ความดกนะครับ ถือว่าดกจริง ดกจริงๆนะครับ ก็เลย มาบอกนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการ คลิปนี้ก็มาบอกนะครับ ว่าเป็นสายพันธุ์ พันธุ์โคตรดกนะครับ เข้าไปที่เพจนะครับ เกษตร อีสานลูกทุ่งนะครับ ซึ่งท่านได้ทำเมล็ดพันธุ์ขายอยู่นะครับ ก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ นี่นะครับ ก็ช่วงนี้ฝนก็ลงมานะครับ ถั่วพูก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ มาพร้อมกับหญ้า เดี๋ยวเราก็ต้องทำหญ้านะครับ ต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ การ กำจัดวัชพืชนะครับ ใช้วิธีการถากอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าการถากนะครับก็จะช่วย ในเรื่องของการพรวนดินนะครับ ทำให้ดินหลวมนะครับ เราก็จะถากอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ อย่างน้อยนะครับ การถากนะครับ ก็ช่วยปรับหน้าดิน ช่วยพรวนดินให้กับ พืชผักของเรานะครับ ก็เป็นผลดีกับพืชผักนะครับ นี่นะครับพาทุกคนมานะครับ ดูสายพันธุ์ที่ผมปลูกอยู่นะครับใครที่สนใจนะครับก็เข้าไป สั่งซื้อ เข้าไปดูในเพจ ของท่านได้นะครับ นี่นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ